สวัสดีค่ะ ได้เวลาของเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่เมืองไม่เคยหลับไหลค่ะ สถานที่แห่งนี้ก็คือพัทยานั่นเองนะคะ ที่นี่มักจะได้รับการขนานนามว่าเป็นสถานที่ที่ไม่เคยหลับไหล ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลากลางวันหรือกลางคืนก็ตามนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้พาคุณผู้ชมมาท่องราตรีค่ะ เราพาคุณผู้ชมมาที่นี่เลย Pattaya Dolphin นั่นเองนะคะ ถือได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ค่ะ ที่จะทำให้คุณได้ใกล้ชิดน้องโลมาแบบนี้แหละค่ะ ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมสุดพิเศษที่เป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับการเปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับโลมาแบบใกล้ชิด โลมาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นโลมาพันหัวบาตรค่ะ โดยในบ่อนี้มีโลมาทั้งหมดสามตัว แล้วก็จะมีผู้ฝึกสอนโลมาคอยดูแลและให้ความรู้กับนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารโลมา รวมถึงเรื่องของอาหารโปรดเจ้าโลมา คุณเชื่อไหมคะว่าอาหารโปรดของมันก็คือปลาค่างเหลืองค่ะ นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังได้เรียนรู้วิธีการสั่งโลมาให้เจ้าโลมาทำท่าทางต่างๆค่ะ ถือได้ว่าน่ารักมากๆทีเดียวค่ะ และที่พิเศษสุดก็คือการว่ายน้ำกับโลมา
สนุกครับ
ชอบไหม
ชอบครับ
แล้วอยากให้คุณพ่อพามาอีกไหมครับ
อยากให้ครับ
เขาบอกว่าค่าตั๋วแพงมากเมื่อกี้เล่นไปอะ
<laughs>
<laughs>
อืม
รู้สึกมีความสุขครับที่เห็นลูกได้สนุกกับปลาโลมา
สนุกค่ะตื่นเต้น
ผิวมันเป็นยังไง
นุ่ม
นุ่มแล้วมันน่ารักไหมครับ
น่ารัก
มีความสุขอะค่ะ ถ้าลูกลูกเพราะลูกเรามีความสุขมากเวลาเจอกับปลาตัวจริงเคยดูแต่ในทีวีในหนังพอเห็นเขาสนุกเราก็ไม่ผิดหวังอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็มีผลวิจัยจากสำนักข่าวต่างประเทศออกมานะคะว่าการได้สัมผัสกับโลมาแบบใกล้ชิด ติดหนึ่งในสิบความฝันของนักท่องเที่ยวทั่วโลกซะด้วยค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวคนไหนที่อยากจะสัมผัสกับโลมาใกล้ชิดแบบนี้ก็ต้องจองคิวกันล่วงหน้าสามวันค่ะ แต่ขอบอกว่าคิวยาวมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญที่นี่เขาเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับโลมาแต่ละวันไม่เกินหกสิบคน หรือสิบห้าคนต่อหนึ่งรอบเท่านั้นค่ะ ซึ่งในวันนี้ที่ทีมงานเจาะทั่วไทยของเรามาเขาเปิดเพียงแค่สี่รอบเท่านั้น ที่ Pattaya Dolphin world แห่งนี้นะคะก็ยังมีการแสดงความน่ารักของเจ้าโลมาสี่ตัวด้วยกัน แต่ละตัวนี้ก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ อย่างเจ้าตัวนี้ค่ะ เป็นสายพันธุ์โลมาพันธุ์ปากขวดสีชมพู ส่วนตัวนี้ก็เป็นพันธุ์หัวบาตรนั่นเองค่ะ สำหรับโชว์โลมาเนี่ยมีมากกว่า สามสิบ ชุดการแสดงค่ะ ซึ่งการแสดงโชว์แต่ละรอบก็จะมีการสลับสับเปลี่ยนกันทุกรอบค่ะแต่ก็จะคงโชว์หลักๆไว้ ไม่ว่าจะเป็นโชว์โลมาเล่นลูกบอล โลมากระโดดรอบห่วง โลมาเต้นตามจังหวะเพลง โลมายกคน เหลือเชื่อไหมล่ะคะ สำหรับโชว์แต่ละโชว์เนี่ยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นการแสดงโชว์โลมาที่ยาวที่สุดในประเทศไทย
ที่โชว์อยู่นี่ก็ราวสามสิบชุดได้พี่วิธีการฝึกก็คือการคลุกคลีอยู่กับเขาแล้วก็ใช้สัญญาณมือกับเสียงช่วยอย่างเดียวพี่ก็เรียกปลากระโดดขึ้นคือการเรียกเข้ามาเสร็จแล้วก็สั่งสัญญาณมือขึ้นแล้วก็เสียงบอกเมื่อออกเสียงว่าโดดเขาก็โดดอะพี่
ฟังสามคนรู้เรื่องเลยเหรอ
รู้ครับ
ไม่ใช่ภาษา
ไม่ให้ครับ
อ่า
ทั้งไปพร้อมกันคือไปพร้อมกับสัญญาณมือแล้วก็เสียงออกพร้อมกันเขาจะโดดทำทำได้
อืมก็คือเรียกมาพร้อมกันหลายๆตัว
ครับครับตัวเดียวเดียวพี่ต่อต่อต่อ
แล้วถ้าให้มันโดดพร้อมกันหลายตัวทำไง
ตกพร้อมกันอะไรตัวคือว่าต้อง ต้องมีชุดชุดชุดผู้ฝึกอยู่ด้วยกันแล้วก็สั่งแต่ละตัวแต่ละตัวไปครับ
อืมคือตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งเลย
มาตัวหนึ่งแล้วพี่
จะว่าไปแล้วโลมาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นโลมาสายพันธุ์ไทยแท้ค่ะ โดยทางเจ้าของสถานที่แห่งนี้ได้ร่วมกับโครงการไทย dolphin ค่ะนำโลมาที่ติดอวนของชาวประมง มาเลี้ยงไว้ในบ่อเลี้ยงกุ้งที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีเป็นการชั่วคราว พร้อมกับช่วยรักษาบาดแผลที่เกิดจากอวน และการขนส่งจนหายดี จากการสัมผัสและดูแลอย่างใกล้ชิด ก็พบว่าโลมาเป็นสัตว์ที่น่ารัก เลี้ยงดูง่าย เรียนรู้ได้รวดเร็วและโลมาก็สามารถกินอาหารจากมือผู้เลี้ยงได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ ยี่สิบ วันค่ะ จึงได้ขยายแนวความคิดไปในรูปแบบของการขยายพันธุ์ การแสดงโชว์ชื่อดังในต่างประเทศ หลังจากได้ทดลองเลี้ยงโลมารุ่นแรกจำนวน สี่ ตัว และได้ผลดีสามารถรักษาบาดแผลต่างๆที่โลมาได้รับจากทะเล และการติดอวน ควบคุมโรค และรักษาการเจ็บป่วย รวมถึงการดูแลให้อาหารที่เหมาะสมได้ จึงได้มีการรับโลมาที่บาดเจ็บและติดอวน เพื่อนำมารักษาและก็เลี้ยงดูมากขึ้นค่ะ ปัจจุบันจากการเลี้ยงดูที่ดีในสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม โอเอซิส ก็มีลูกโลมาเกิดขึ้นหลายตัวค่ะ ซึ่งลูกโลมาทุกตัวนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์แข็งแรง ซึ่งก็เป็นบทพิสูจน์ได้ถึงความสำเร็จในการเลี้ยงดู และการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ปัจจุบันมีลูกโลมาหลายตัวที่เติบโตและสามารถแสดงโชว์ได้จนเป็นดาราเอกของที่นี่ค่ะ แหมต้องบอกว่าน่ารักจริงๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะสัมผัสกับโลมาน้อยแบบใกล้ชิดอย่างนี้ก็สามารถไปกันได้เลยนะคะ ที่ Pattaya Dolphin นั่นเองค่ะ เปิดให้เข้าชมวันแรกคือวันที่ สิบสอง สิงหาคมวันแม่แห่งชาตินี้ ถือได้ว่าเป็นของขวัญมอบให้กับคุณแม่ที่ดีจริงๆเลยนะคะ และขอย้ำเลยค่ะว่าที่นี่เขามีการโชว์โลมาทั้งหมด ห้า รอบต่อ หนึ่ง วันนะคะ เริ่มตั้งแต่ เก้าโมงเช้าไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสะดวกเวลาไหนก็มาท่องเที่ยวที่นี่กันได้เลยค่ะ แล้ววันนี้หมดเวลาของเจาะทั่วไทยแล้วนะคะ ลาคุณผู้ชมไปด้วยความน่ารักของโลมาน้อยแบบนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ
Between us doesn't feel quite right. Oh, je me souviens, gotta get on with my life. Holiday away from you. Holiday away.